สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเฮียพีนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาพบกับกล่องสุ่มอาหารทะเล 300 บาทนะครับ ราคาย่อมเยานะ อันนี้นะครับก็จะมีค่าส่ง 100 บาท แล้วก็มีค่าโฟม 50 บาทนะครับ ก็จะเป็นรวม 450 บาทครับ
Okay.
กล่องสุ่มนี้ครับผมก็สั่งมาจากใน Facebook นะครับ มาดูกันนะครับว่าด้านในจะมีอะไรบ้างจะคุ้มไม่คุ้มนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ วันนี้นะครับเราก็มีคนมาช่วยลุ้นนะครับ นั่นก็คือน้องออลีนจากช่องปู่ย่าหลานนะครับ นี่น้องออลีนอยากรู้นะครับว่าด้านในจะมีอะไรนะครับแนะนำ
สวัสดีครับปู่ย่าหลานมาแล้วนะครับวันนี้มาร่วมแจมกับช่องเฮียพีนะครับ
ครับมาเรามาดูกันนะครับว่า 300 บาทจะมีอะไรด้านในนะครับ
มาดูกัน
มาเริ่มแกะกันเลย ของเขาก็ถึงไวนะ สั่งไปเมื่อวานเอง วันนี้ตอนเช้าก็ได้แล้ว นี่ครับเขาก็ห่อมาให้อย่างดีเลยนะโอ้
โอ
นะค้รับเราก็มาดูกันนะครับ นี่ก็จะมี
เห็นกุ้งแล้วเห็นกุ้งแล้ว
เฮ้ยเห็นกุ้งแล้วเห็นกุ้งแล้ว ว้าวนี่ครับ กุ้งอะไรนะ
กุ้งกล้ามกราม
กุ้งกล้ามกราม กุ้งบ้ากามหรือเปล่า
กุ้งกล้ามกราม ไปดูตัวมันจะเล็กนิดนึงนะ
เฮ้ยกี่ตัว เป็นกุ้งตัวเล็กเนาะ
ดูกุ้งจะเล็กนิดนึง อย่างว่า300
กุ้งสะราคา300 บาทเอง
ราคา300 บาท
9
ก็ตามราคา
กี่ตัวลูกลองนับสิ
2 4 6 8 9 10 11แล้ว
กุ้งหมดแล้วต่อไปเป็นอะไรต่อไปเป็นปลาหมึก
โอ้ยนี่ลูกปลาหมึกหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยตัวใหญ่ก็มีนะ
ฮะมันคือลูกปลาหมึกใช่ไหม
อันนี้ปลาหมึกอยู่นี่
นี่ปลาหมึกอะไรปลาหมึกกล้วยป่ะ
ปลาหมึก ปลา
หมึกไม่รู้หมึกอะไรไม่รู้
อันนี้เป็นลูกปลาหมึกหรือเปล่า
โอ้
อุ้ยหลายตัวอยู่เหมือนกันนะ เฮ้ยหลายตัวเหมือนกันต่อ
น่าจะครึ่งโลได้มั้ง มาดูต่อไป
ปลาหมึกตรงนี้น่าจะหมดแล้วต่อไปเป็นอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่หอยเชลล์
หอยเชลล์ นี่หอยเชลล์
หอยเชลล์ทำอะไรอร่อยลูก
ทำไง
ย่างเนย
ย่างเนยอุ้ยหอยเชลล์มาแล้วมาแล้ว
Okay.
เดี๋ยวปู่ทำให้กินรับรองว่าอร่อย
เฮ้ยได้หอยเชลล์ด้วย
อร่อย
ปู่ชอบเลยอ่ะหอยเนี่ย
ผมชอบกิน
มีกี่ตัวว่ามันจะมีกี่ตัว
มีกี่ตัวลองนับสิลูก
หอยเชลล์
ลองนับสิ
3 4
นี่เป็นชุดเล็กใช่ไหม
ชุดเล็กชุดเล็ก 300 บาทเพราะนี่ปลาหมึก
ของอะไรเล็กตามชุดใช่ไหม
หอยเชลล์เฮ้ยนี่มีโอ้เย็น เย็นมือเย็นมือเย็นมือ
4 5
กี่ตัวแล้วกี่ตัวแล้ว
6
หกตัวใช่
ตัวแล้วกี่ตัวแล้ว
หมดแล้ว
ยังมีอีก
7 ตัว
มีอีกมีอีก อุ้ยมีอีกมีอีกมีอีก
โอ้หลายตัวนั่น 8
มีอีกมีอีก
9หมดแล้ว
หอยเชลล์หมดแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้อ่ะอลีน
งูเหรอ
อะไรตัวอะไรไม่รู้เนี่ย
เอเลี่ยน
เฮ้ยตัวอะไร
ตัวเอเลี่ยนสัตว์ประหลาด
มันคืออะไรปู่บอกสิคืออะไร
จับนี่จับ
มันคืออะไรเดียว มันก็คือกั้งนะครับนี่
มันคือกั้งแก้ว เอเลี่ยนเอเลี่ยนเรือ
อุ้ยก้างมีหลายตัวเหมือนกันนะครับเพื่อนๆลองดูสิอุ้ยตัวใหญ่เหมือนกันนะ
ตัวใหญ่เริ่มเทิมเลยมีตาด้วยมีตาสอง
มีกล้ามมันมีกล้ามดีดด้วยนะ
มีตาสอง
เนี่ย
ให้เขาให้กั้งเยอะนะครับกล่องนี้
300 บาทว่าคุ้มเหมือน
คน
ใหญ่ม
กันนะ
ที่ชอบกินกั้งก็โอเคนะ
าก
Okay.
ใหญ่ มาเยอะเลย
เยอะเลยอ่ะดูดิเมา
ว้าว
โอ้เยอะนะ กั้งหมดแล้วอะไรเนี่ย
นี่
นี่คืออะไรอ่ะ นั่นก็คือปลาหมึก
ปลาหมึก
ปลาหมึกกระดองโอ้โห
นะครับโอ้ย ปลาหมึกกระดองมาสดๆเลยมี3ตัวนะครับกล่องนี้นะ
กระดอง
นี่ก็คุ้มนะ
นี่ก็ครึ่งโลหรือโลได้ป่ะ
ใช่ไหมเพราะปลาหมึกมาโลก็ประมาณ 200-300มั้งเนาะใช่ไหม
ใช่โล 200
3ตัวนี้ก็น่าจะประมาณโลกว่าได้ละมั้ง
ใหญ่มาก
ดูดิโห
โอ้ว้าว
กล่องสุ่ม300 บาทนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ คุ้มไม่คุ้มเพื่อนๆก็ลองดูนะครับแต่สำหรับผมผมก็ว่าคุ้มนะแต่ว่าติดที่กุ้งตัวเล็กไปหน่อยนึงนะครับกับปลาหมึกนะปลาหมึกนี้ก็จะตัวเล็กไปหน่อยนึงนะครับแต่ว่า
ใช่ ปลาหมึกจะตัวเล็กหน่อยอันนี้ลูกปลาหมึก
ก็ไปทำอาหารได้นะพูดถึงนะ
อันนี้ปลาหมึกอันนี้หลานกุ้ง
ใช่ปลาหมึกตัวใหญ่ ก็
ได้กินได้ 2-3 คนก็โอเคอ่ะ
ใช่ไหม ทำได้หลายเมนูนะครับกุ้งเนี่ยก็ไปย่างได้นะครับหอยย่างได้อันนี้ก็อาจจะทอดกระเทียมเดี๋ยวเราจะไปทำกุ้งถังทะเลเดือดกันนะ
Okay.
เย้
ครับ
ได้กินของอร่อยอีกแล้วเย้
ไปกันเลย ครับตอนนี้เครื่องปรุงเราก็ผสมกันเสร็จเรียบร้อยนะครับกุ้งถังทะเลเดือดนะถ้าเพื่อนๆอยากลองทำก็ไปดูคลิปที่ผมทำไว้ได้นะครับ ทีนี้ก็จะใส่เครื่องลงไปเลยนะครับ โอ้น่ากินเหมือนกันนะ ครับกุ้งถังทะเลเดือดแล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับกับหอยเชลล์อบชีสนะครับ
กลิ่นหอมน่ากินนะครับ
น่ากินมาก เดี๋ยวเรามาเริ่มมากินกันเลยนะครับ
มากุ้งถังต้องใช้มือจับนะครับใช้ช้อนไม่ถนัด แล้วก็ไม่ได้อรรถรสนะครับ
ใช้มือกินอร่อย
กั้งผมก็ไม่เคยกินนะครับตอนจะทอดจะดองจะอะไรผมก็ไม่เคยกินนะวันนี้จะลองกินดู
ปลาหมึกดีกว่า
Okay.
นี่ครับโอ้น่ากินมากชิ้นใหญ่ๆหมึกกรอบกรึบๆเลยอ่ะ
คือกั้งเหลือเนื้อแค่นี้เหรอ ขอผักเราต้องกินกับผัก นี่พริกหวาน เนื้อเหมือนกุ้งนะ
เหมือนเหรอ ไหนพี่ลองบ้างกั้งใช่ไหม นี่กั้งนะครับ ไม่รู้ว่าแกะยังไงนะหักเหรอ
หนวดหมึกกึบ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 แต่ว่าของเขาสดนะครับ
Okay.
ใช้ได้เลยกั้งอร่อย ไม่เคยกินเหมือนกันนะกินวันแรกนะเนี่ย
ก็คล้ายๆกุ้งเหมือนกันนะเนื้อมันนะ
เห็นหน้าตามันน่ากลัวไม่น่ากินไงก็เลยไม่ค่อยชอบ พอเขาได้กินปุ๊บมันอร่อยจริงกินไหมกินไหม
ทีนี้ก็มากินกุ้งบ้างนะครับ นี่ กุ้งถังทะเลเดือด
อันนี้เราไปกินหอยเชลล์บ้างนะครับ เรามาลองดูนะครับหอยเชลล์ นะครับหอยเชลล์ ย่างเนยใส่ชีสนะครับอุ้ยน้ำหยด จิ้มด้วยราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด ลืมแคะก่อนต้องแคะออกจากหอยก่อน แล้วค่อยราดน้ำจิ้ม
โอ้น่ากินนะเนี่ย
กลิ่นหอมมากเลยอะเย้ายวน
หอม นี่ครับ
ทานไหมครับ
หอยเชลล์ตัวใหญ่นะครับอร่อย
สุดยอด
หวานเลยอ่ะ
กลิ่นหอมน้ำหอยยังอร่อยคิดดู ครับกล่องสุ่ม300ถือว่าคุ้มนะครับได้ของมาโอเคเลยนะครับ
Okay.
มีปลาหมึกมีกุ้งมีกั้งมี หอยเชลล์ปลาหมึกก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะพอสมควร
นี่ถ้าเราไปซื้อข้างนอกหนูน่าจะหลายบาทเลย
โอ้ เขาขายเป็นชุดก็199ชุดเล็กนะชุดใหญ่
ชุดใหญ่ก็แพงขึ้นอีกใช่ครับอันนี้ทำเอง
400-500 นี่เราได้กุ้งเยอะเหมือนกันนะได้กั้งได้ปลาหมึกเยอะ แล้วก็หอยเชลล์ด้วยของโปรดเลย
ครับก็ฝากติดตามช่องเฮียพีด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งข้างใต้ด้วยนะครับและเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรหรือเพื่อนๆอยากให้เปิดกล่องสุ่มราคาแพงขึ้นไปกว่านี้เปล่าก็อย่าลืมตามชมดูนะครับคลิปนี้ก็ขอตัวไปกินก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ย